สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ <laughs> มื้อนี้คุณแม่กะสิซึมๆในจักหน่อยพี่น้องก็เลยอยากมีกับแกล้มเนาะจ้ะเนาะ พ่อบ้านเพิ่นได้ปลาแซลมอนมาแต่วอลมาร์ทพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้พี่น้องเอ้ย มาเป็นกับแกล้มพี่น้อง วาซาบิเน้นๆพี่น้อง บ่ได้กินเฮิงแหละ ตั้งแต่เพื่อนซีเฮ็ดให้กินพุ่นพี่น้อง เอาลงแน่ละเด้อจักหน่อยนี่ สิเอาลงอีกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มความ สุสา แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะเนาะ สองน้ำจิ้มพี่น้อง เฮาก็สิละลาย พุ่นน่ะเฮ้ยคุณแม่ก็สิซึมๆแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เบิ่งอู้สดแฮงพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เขียงเลย ซอยจุเลยพี่น้องซอยจุปลาแซลมอนเพิ่นว่า โอ้ยใส่มือเลยเด้อพี่น้องกินคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้กินหลายคนค่ะพุ่นน่ะใส่มือแล้วเนี่ย พี่น้องเอ้ยพี่ เน้นๆเลย วาซาบิก็เน้นๆพี่น้องมึงเนี่ย อื้อหือ อ้าว ขึ้นหัว <laughs> ลูกชายนั่งหัว ผักก็มาแต่สวนล่ะพี่น้อง บ่มากมายหยังดอกเนาะจ้ะเนาะแคมปิ้ง มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปสวนสัตว์ อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานเฮาไปอันฝั่ง แอฟริกา แล้วก็ว่าสิไปมื้อนี้อันอเมริกาเหนือ ภาคเต็มพี่น้องหม้องจอดรถบ่มีเลยเป็นพันๆหม้องบ่มีเลยพี่น้อง ว่าสิพาเด็กน้อยไปม่วนๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเน้นๆเลย พี่น้องเอ้ย เน้นๆเลยค่ะ เพียวาซาบิ มาต่อพี่น้อง <laughs> ลูกชายข่อยหัว พี่น้องเอ้ยซอยจุ ซอยจุปลาแซลมอนจ้ะ พี่น้องข่อยสิเฮ็ดให้หยังให้เบิ่ง นี่ ไผสิกินได้แน่ กินคนเดียวลุยคนเดียวพี่น้องเบิ่งแน่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ แล้วก็ลงในซอส ให้กินคือข่อยเนี่ยพี่น้องมันจังสาใจพี่น้อง อื้อหืออื้อหือหัว คุณจะมอง พี่น้องเอ้ยโทษทีเด้อ น้ำตาแตกเลย <laughs> มักย่อง เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยพี่น้องจ๋า เพีย เน้นๆเลยพี่น้องเพีย เริ่มใส่มือได้บัดนี้บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง ข้อยสิลองอันนี้เด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง มันเข้ากันบ่เหรอ บักพริกเน้นๆ บักพริกเน้นๆ เข้าคือเก่า แต่ว่าบ่เข้มข้นท่อวาซาบิเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะ วาซาบิสิออกรสชาติแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นล่ะ <laughs> เห็นมันสดพี่น้องมื้อนี้ พ่อบ้านเพิ่นว่า เห็นมันสดเพิ่นว่า ใช้เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยค่ะ เพิ่นว่า เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิลองอีกเด้อ นี่พี่น้อง โอ้ย เหี่ย เหี่ย แล้วก็ใส่ซอส โอ้ย พี่น้องเอ้ย ที่มันแซ่บ อันนี้ผสมซอสเด้อจ้ะเด้อ ซอสธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้ะ กับวาซาบิเนาะจ้ะเนาะ เข้มข้นแฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย พอดีเข้ากันเป๊ะ เพีย <laughs> กับแกล้มชั้นเลิศ แคมปิ้งพี่น้องเอ้ย ฟรีสไตล์เนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งน้อยกับพ่อก็อยู่ next door พี่น้อง ไปเว้ากัน ไปผิงรอบกองไฟกันอยู่หั่น เหลือแต่ลูกสาวข่อย กับลูกชายใหญ่ข่อยนั่งเล่นโทรศัพท์มันอยู่ รอดจริงๆพี่น้อง ถ้ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมันบ่เข้าพี่น้อง มันเป็นจั่งใด มันบ่คืออาหารทะเล มันก็อาหารทะเลอยู่ แต่ว่ามันบ่คือพวกกุ้งกับปลาหมึกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หัวข่อยคือเหลื่อมแท้พี่น้อง <laughs> พ่อแม่เอ้ย วาซาบิ ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้รีแลกซ์ ย่างเล่นเลาะ เนาะจ้ะเนาะ เลาะคุยกับฝรั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่คนเฟรนด์ลี่พี่น้อง มีแต่คนเป็นกันเอง ลูกชายข้อยก็ปั่นจักรยานเลาะหาคุยผู้สาวพู้นเด้ 6 ขวบเด้หั่น เลาะไปแคมป์นั่นแคมป์นี่ โอ้ย ปวดหัวพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อื้อหือ เพ่ พี่น้อง อื้อหือ ผักก็มาแต่สวนเฮาพุ้นล่ะจ้ะ มาแต่บ้านเฮาพุ้นล่ะ โอ้โห คำนี้ คำนี้จัดให้พี่น้องเลยจ้ะ พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ <laughs> อื้อหือ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สิเซาก็แซ่บ เน้นๆ เลย อื้อหือ เบิ่ง ชิ้นนี้พี่น้อง มอบให้พี่น้องที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ <laughs> อื้อหือ ใส่ตะเกียบแล้วมันบ่แซ่บพี่น้องเบิ่ง นี่ เห็นบ่ จุๆ เลย ป๊าด ซอยจุพี่น้อง ซอยจุปลาแซลมอน เอาเด้อ พออีแม่ เป็นกับแกล้มชั้นเลิศเลยพี่น้อง สิได้ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ถือมีด <laughs> อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะเด้อ บ่ไปหาหน่อไม้ก็อย่าถิ่มเด้อจ้ะเด้อ Mon Channel พี่น้อง ฮอดหน้าหน่อไม้ก็สิไปหาให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิส่งไปให้กินคือเก่าเด้อพี่น้อง ขอแต่ว่าอย่าถิ่ม Mon Channel ไปไสเด้อค่ะเด้อ ก็ยังอยู่คือเก่า อยู่หม่องนี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาละจ้า คลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนนะจ๊ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้สวัสดีจ้า